สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับบูก้าฮาหุยฮาอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ เรามีความสามารถในการรวบรวมโอเดนย่ามาได้ทั้งหมด แปดซองฮะ ได้มาจากหนึ่งสาขาเท่านั้นนะฮะเพราะว่า สาขาแถวบ้านนี่หายากมาก ไม่รู้ว่ามันจะมาขายเมื่อไหร่นะฮะ แต่คงคิดว่าน่าจะมาขายทุกวันเนี่ยแต่มีคนเหมาไปอันนี้ผมว่านะ แต่วันที่ผมไปเอามาเนี่ยบังเอิญบังเอิญว่านั่นอาจจะมีปัญหาครับในการที่ว่าหนึ่งอาจจะติดธุระไปเที่ยวต่างจังหวัดติดงานอะไรก็เลยไม่ได้ มารับไอ้ห่อเอ้ยไม่ได้มาไอ้แพ็คนี้ฮะเพราะว่าในแพ็คนี้ผมได้มาแปดห่อเลยฮะ แต่ว่าถูกฉีกออกมาไว้ในเชลฟ์นะ ก็จากที่เห็นก็มีรูปนี่ฮะ จอมานบู นะครับแล้วก็มีเซลนะฮะ โกฮะอ่าโกฮังนะครับร่างซูเปอร์ไซย่า เบจิต้านะฮะ หมายเลขสิบเจ็ดสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดอีกแล้วฮะ แล้วก็อันนี้ครับซึ่ง โอกาสที่จะได้การ์ดวิบวับแบบพวกระดับ ระดับ S ระดับอะไร R ที่เขาว่ากันนะ รู้สึกว่าตอนนี้มันหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าหนึ่ง เขาบอกว่าน่าจะเป็นการ์ดที่มีซองรูป โงกุลฮะที่จะได้ของประเภทนั้นแต่เราจะมาดูกันนะครับว่า ไอ้แปดห่อเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยค่าไตขึ้นอีกหรือเปล่าฮะเพราะว่านอกจากที่มัน จะเค็มแล้วมันยังมีการ์ดเกลืออยู่นั้นอีกมากมายครับสิบหกแผ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีกอันแรกให้ดูเลยนะครับผม เอาไงดีฮะจะเก็บไอ้นี่ไว้ไหม เก็บไว้ไหมวะอ้าวก็ ดูนะครับถ้าเก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บแล้วกัน อย่าเผลอไปกรีดโดนถุงเนี่ยไม่งั้นต้องกินเลยนะฮะถุงนั้นเนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวจะกรีดออกมาไว้ก่อนก็ดีกว่านะฮะ จะได้สะดวกต่อการ ลุ้นของเราไม่ต้องมานั่งคอยดู ทีละห่อทีละห่อ ตอนนี้ที่บ้าน ยังเหลืออีก สองแพ็คใหญ่ที่ได้จากการที่ไปจองมากับเซเว่นออนะฮะ ตอนที่เขาเปิด pre-order ยังเหลืออยู่สอง สองแพ็ค ก็เอามาลุ้นกันนะครับ แต่ผมว่าโอเรนย่านี่ก็ดีนะคือขนมมันอร่อยแล้วก็ได้ลุ้นการ์ดด้วย แต่ถ้าคือขนมไม่อร่อยแล้วลุ้นแต่การ์ดเดียวคงไม่ซื้อหรอก เพราะว่าเมียด่าฮะ เมียไม่เข้าใจ อันนี้กินได้ฮะ เนี่ยกินไปดูหนังไปอร่อยตายเนี่ยโอเรนย่าเนี่ย ตอนนี้เมียก็ชอบกินด้วย เมียเมียแย่งกินฮะ ก็เลยมีข้ออ้างในการซื้อโอเดนย่า นี่คือข้อดีกับการที่รู้จักแบ่งปัน เขาบอกว่ามีของดีๆต้องให้ต้องให้เมียกินด้วย โดยเพราะเอาไว้ป้ายยาเมีย เดี๋ยวดูนะครับว่าคำสบประมาทของ การที่บอกว่าของถ้าวางในเชลฟ์ส่วนใหญ่จะมีแต่ การ์ดขี้กากขี้เกลือนะฮะเราจะดูว่าจริงหรือเปล่า แล้ว การ์ดที่ในซองไม่มีโงกุลอยู่หน้าซองเนี่ยจะไม่ได้การ์ดดีจริงหรือเปล่านะฮะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในการ ทดลองนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ พาเพลิน ที่แม้แต่ท่านไอน์สไตน์ก็ยังไม่เคยสอนเรา เพราะตอนนั้นไอน์สไตน์เขาไม่ยังไม่มีขนมแถมนี้ฮะ แล้วเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้มีใครสะสมครบแล้วหรือยัง หรือว่ามีใครที่ยังไม่เคยได้ ซื้อเลยฮะ สักซองฮะ จากเซเว่นนะครับ ก็ ลองมาคอมเมนต์ใต้กระทู้ดูนะครับ เผื่อผมสงสารอาจจะส่งไปให้ฟรีๆ ให้สัก หนึ่งซองนี้ <laughs> ครับ หายาก เห็นตอนนี้นั่นมาอีกครับ สติกเกอร์ของอนิเมะนะฮะ ที่เป็นสติกเกอร์สะสมเหมือนสมัยก่อนที่เราซื้อขนมโดราเอมอนนะฮะ ที่แถมสติกเกอร์พวก อ่าดราก้อนบอลเซย่าซามูไรทูเปอร์นี่ฮะ มาอีกแล้วครับกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีหรือเปล่า กลัวว่าซื้ออีกเดี๋ยวก็จะติดกับอีก อ่าเอาเป็นว่าห่อแรกนะครับ ที่เราจะแกะก็คือเจ้าเบจิต้านะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอนิเมะที่ว่าสติกเกอร์ดราก้อนบอลเอ้ยสติกไม่ใช่สติกเกอร์อ่าสติกเกอร์ ขบวนการเซนไตครับ ผมว่าอันเนี้ยแกะข้างบนดีกว่า
ไกลดีกว่า
อืม แกะนี้ดีกว่า เพราะว่ากันการ์ดเสียนะฮะ มีมีคนบอกว่าตอนนั้นให้เมียแกะให้ครับ เมียแม่งแกะให้ตรงนี้นะฮะไอหาแม่งขาดครึ่ง โคตรซวยเลยแต่ว่าโชคดีที่เป็นการ์ดแบบระดับอ่าระดับ เอ็น นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยมีเปล่าวะ ไม่มีวะฮะ แม่งมีอยู่สองใบจริงๆด้วย
ขี้กากกับขี้เกลือ
ขี้กากขี้เกลือฮะ อย่างที่แฟนพูดนะฮะ เป๊ะเลยฮะ หนึ่งหนึ่งคู่นะฮะ ขี้กากขี้เกลือนะฮะ ต่อไปนะฮะ สิบเจ็ดสิบแปด จับป่วยอะไรนะ จับป่วยจับสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยวะ จับจับป่วยเหรอ เฮ้ย แม่งแกะยาก เฮ้ยโหขี้กากมา อื้อซ้ำ
ขี้กากขี้เกลือซ้ำ
ซ้ำด้วยฮะ หน้าแดงฮะ <laughs> กินเหล้าเยอะ
กากไม่พอยังซ้ำอีก
ยังซ้ำอีกฮะ <laughs> ต่อไปเบชิต้าฮะ เทพเจ้าเบชิต้าจะช่วยอะไรผมหรือเปล่านะครับ
ซ้ำอีกรอบ
ที่ผายมากันทั้งตระกูลในคราวนี้ เฮ้ย อือหือ โหขอบ ขี้เกลือขึ้นมาเลยฮะ จอมัน
มีมาเป็นเกล็ด
โอ้โห
มาเป็นเกล็ดเลย
มาครับซุปเปอร์ไซย่าร่างสาม
ขี้เกลือกลางสาม
โอ้โห เค็มมาเลยอ่ะกลิ่น มีทั้งน้ำปลาซีอิ๊วมาเลยว่างานเนี้ย โอ้โห มาอย่างนี้เลย
เกลือซ้ำซ้อนนี่หว่า
โอ้โห สงสัยอย่างที่เขาบอกฮะ ฉัน
เนี่ยขี้เกลื่อนเลยเนี่ยเนี่ย
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ให้พบแต่ผิดหวังฮะ ขอเป็นเธอได้ไหมนะฮะ ช่วยปลดคำสาปร้าย โอ้โห ไอ้ห่าอ๋อ นึกว่า นึกว่า นึกว่าเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่เว้ย
ไม่ต่างกันหรอก
<laughs> โอ้ย
ความเกลือไม่ต่างกัน
ไม่ต้อง ตอนนี้ผมก็ต้มเดียวนะฮะ กับข้าวมีแล้ว โอ้โห
นี่กินนี่หมดเลยนะดูหนังอะ
ครับผมครับผม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ เฮ้ย อันนี้แม่งครบทีมเลยว่ะ มีใบเดียวนี่มีเกือบหมดทุกอย่างนะฮะ
ลังแค่เจ็ดล้านสอง
เหลืออีกสองห่อฮะ สงสัยคำสาปจะเป็นจริงนะฮะ
ดูที่จะเป็นเกลือสินเทาหรือเปล่า
แม่งถ้าออกมาเป็น เอส เอส อาร์ นะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรแวบแวบอะไรแวบแวบ
อะไรวะ มันคือ
อะไรวับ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 
อันนี้เขาเรียกว่าการ์ดอะไรวะ
ไม่รู้เว้ยมึงเล่นอยู่คนเดียวไง
ไม่รู้ว่ะแต่แม่งเจ๋งว่ะ แม่งมีไข่ปลาด้วย เอ้ย
เฮ้ยแต่มันวิบวับเว้ย
เฮ้ยคุ้มแล้วเว้ย คุ้มแล้วเว้ย ใบนี้ใบเดียวคุ้มเว้ย
ขายได้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ไอ้สัตว์ซื้อมากี่บาท <laughs> ไม่ใช่มาได้คู่นะเว้ย มึงอ้วกแตก ไม่ใช่แล้วว่ะ เฮ้ย จบแล้ว ก็วันนี้นะครับ ผลประกอบการของเรา ก็ถือว่าได้ดีเพราะใบนี้นะฮะ จริงๆก็เกือบจะแย่นะถ้าไม่ได้ใบนี้นะครับ ซึ่งใบนี้สะใจมาก
เอาซูมซูม
สู้ไหมฮะ สะใจมากเลยครับที่ท่านเบจิต้า
เห็นไหมว่ามันวิบวิบวับวับวิบวิบวับวับ
วาบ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 เงี้ย นี่ฮะ อ่า
เขาคือเบจิต้า
แสดงว่าจรรยาบรรณของเซเว่นเบจิต้ากำลังขว้างไอ้นั่นไง
ใช่ป่าวะ
ไอ้เซลไง
อ๋อนึกว่าโดนสัตว์ประหลาดเกาะหัวอยู่
อ่า ก็ถือว่าวันนี้ก็ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ ก็นับว่าโชคดีครับที่ว่าไม่มีการหลอยเอาแต่การ์ดดีไปเหลือแต่การ์ดขี้เกลือให้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็คงไม่ต้องกินข้าวต้มแล้ว ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามบูก้าฮาหวยฮานะครับ
อย่าลืม
ซึ่ง อ่ะ อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกดไลค์กดแชร์
<laughs> ลิ้นพัน โอเคนะครับ ก็ดูแบบสนุกสนาน
กดกระดิ่งด้วย
กดทุกอย่างที่มีฮะ อะไรก็กดไปทำไปให้มันติดตามครับ
ยกเว้นอันไลค์ไม่ต้องกดนะ
<laughs> ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ